สวัสดีครับผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับในการอัปเดต iPad OS ในตัวล่าสุดนะครับก็คือ iPad OS สิบสี่จุดเจ็ด นะครับในการแก้ปัญหาต่างๆนะครับในการอัปเดต อันนี้ตัวเพน iPad Air สี่ นะครับ อันนี้ iPad Pro ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ในการอัปเดตนะครับ ข้อมูลอาจจะแตกต่างกันนะครับ แล้วแต่เครื่องนะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดศูนย์เก้า จิก ตัวนี้ แปดร้อยสิบสี่จุดหก เมกครับ ในการดาวน์โหลดข้อมูลนะครับ ในการแก้ปัญหานะครับ เราสามารถกดตรงนี้เพื่อดูว่าเวอร์ชันนี้แก้ปัญหาอะไรอย่างแรกนะครับ ในการแก้ปัญหาของ iPadOS คือแอปบ้านแล้วก็แอปในการแก้ปัญหานะครับ การแชร์เพลย์ลิสต์หายไปใน Apple Music การแก้ปัญหาในระบบเสียง และการแก้ปัญหานะครับในอะแดปเตอร์ ยู เอส บี Type C หรือว่าเป็นช่องต่อหูฟัง สามจุดห้า ใน iPad ครับผมในการแก้ปัญหานะ น่าจะเหมือนกันครับระหว่าง iPad Pro กับ iPad Air นี่ครับผมเหมือนกันเลยในการแก้ปัญหานะครับ ในการดาวน์โหลดเราก็ไปที่การตั้งค่าแล้วก็ที่การทั่วไปทั่วเสร็จแล้วก็เราไปที่รายการการอัปเดตนี่ครับมันจะขึ้นจากนั้นแล้วก็ดาวน์โหลดเลยครับ กดดาวน์โหลดนี่ดาวน์โหลดครับนี่ครับ กดดาวน์โหลดข้อมูลเลยครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วกดดาวน์โหลดครับ มันจะเป็นแบบนี้ดังนั้นเพื่อนๆก็ลองไปอัปเดตนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มาอัปเดตการอัปเดตซอฟต์แวร์ของ iPadOS เพียงเท่านี้นะครับ ตัว iPhone ก็มีอัปเดตนะครับ เป็นเวอร์ชันเดียวกันครับ ก็คือ สิบสี่จุดเจ็ด ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ